ผมนายยาวไปแล้วนะ
ไม่ได้ตัด ไม่ได้ไปโรงเรียน
ไหนดูข้างบนสิ โอ้โห
อืม
ลากไฟย้อยไปเลยนะ
อืมลากตีนเลยแหละ ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีน จะทำอะไรเหรอ
วันนี้เขาชวนเพื่อนชายมาที่ห้อง เขาจะมาทำอาหารให้เพื่อนกิน
เธอทำอะไรอ่ะ บิดไปบิดมาเนี่ย เขินเหรอ
เพื่อนชาย
เธอจับเปียด้วยสิ จับเปียแล้วก็บิดอย่างนี้ เออ มันน่ารักนะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ทำดีทำดี <laughs> จะทำเมนูอะไรเหรอวันนี้
เขาวันนี้เขาจะทำมาม่าให้กิน
เมนูเด็กหอ
อ่าฮะ
เวลาเราอยู่หอตอนเป็นนักเรียนนักศึกษา จะทำเมนูเหล่านี้กันใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ้าวไปทำกันเลย ทำอะไรกินเหรอ
เป็นอะไรอ่ะ
เหมือนเด็กไง เด็กมันจะอยู่ไม่สุข ทำอะไรกินเหรอ เอา
เราจะทำพิซซ่า
พิซซ่าอะไร
มาม่าพิซซ่าให้กิน
แล้วอยู่หอเธอจะทำได้ยังไง
เรา
อุปกรณ์ก็มีแค่หม้อ มีแค่กระทะไฟฟ้าเนี่ยหม้อหุงข้าวแค่เนี้ย
เอา เอาแค่นี้แหละไม่ต้องอันนี้หรอก
เหรอ เหรอ ไม่ต้องทำตาม
อืม
เดี๋ยวเขาว่าปัญญาอ่อน
เอาเหรอ
เอาทำเลย
ตัวเองจะกินเยอะไหม
เอาอันนี้เขายังไม่ได้กินข้าวเลยนะ มื้อเช้าอ่ะ
หรอ อุตส่าห์พูดไว้ตอนแรกว่าเพื่อนเขาอะ ตัวผม เขาก็เลยหุงข้าวเอาไว้เยอะ เขาเห็นตัวเองแล้วเขาไม่รู้ว่าข้าวเหนียวเขาจะพอหรือเปล่า
เราก็ไม่ได้ไม่ได้อ้วนนะ
เอามาม่ามา
เราแค่น้ำหนักเกินมาตรฐานอืม
เหรอ
มาม่าพิซซ่าเหรอ
อ่า
โอ้โห เอาตีไข่แล้วก็มาม่าใส่
เนี่ย กว่าจะมาเส้นก็ติดกันหมดแล้วช้าจังเลยอ่ะ
อืม ใครคิดคอนเทนต์นี้อ่ะ
<laughs> อืม ทำไปเถอะช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ก็ต้องทำอย่างนี้แหละไปก่อน
โอ้โห ง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวเขาจะไปหาปลาก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะไปยิงปลา
ยิงนกไม่ใช่เหรอ
เออยิงปลานี่ไงเขาได้มาแล้วปลากระป๋อง
โอ๊ย
เดี๋ยวเขาจะทำมั่ง
อ๋อ ตัวเองอยากกินผักไหมอ่ะ
กิน โอ้พิซซ่า โอ้โห โอ้โห อันนี้หั่นเป็นรถเข็นเลย พริกฝรั่งใช่ไหม
เขาต้องหั่นยังไงนะ
เอาเหอะหั่นไปเถอะ ยังไงฉันก็กินฝีมือเธอ
ทำไมเหรอ
เพราะมันไม่มีแดก เพราะมันไม่มีแดก นี่อะไรอ่ะ
พริกหยวก
พริกหยวก
เดี๋ยวเขาจะทำหน้าฮาวายเอียนให้กินเลยนะ
ฮาวาเอียนแปลว่าอะไรเหรอ
โอ้ ก็พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนไง
อือืม
จะเถียงเขาทำไมอ่ะเขาลืมอ่ะ
อ๋อ ท่องมาบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้ท่อง
ไม่ได้อ่านหนังสือใช่ไหมเนี่ย เรียนไม่เก่งเหรอ
เขาเรียนเก่ง
เหรอ
ใช่
ได้เกรดอะไรมีปูอัดด้วย
เขาได้ต้องสามกว่านะ
สามกว่าเลยเหรอมีปูอัดมีแฮมเขาเหรอ
ตัวเองอ่ะ โอ้
เกรดเฉลี่ยศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
โหตัวเองอย่าเรียนเลยเหอะเปลืองเงินชะมัดเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ อ้าวก็พ่อแม่อยากให้เรียนเขาก็เรียนไงกระทะร้อนหรือยังอ่ะเธอไฟจะดูดไหม โอ้ยมันยังไม่ร้อนเลย
ร้อนแล้ว
ร้อนแล้วเหรอ
จับดูสิ
ไม่เอาเดี๋ยวไฟดูดกระทะอย่างเงี้ยฉันเคยโดน
อ้าว <laughs> เหรอ
เออหม้อหุงข้าวก็เคยอันนี้เราไปยืมช่างเขามาใช่ไหม กระทะช่าง
จะซื้อทำไมอ่ะ
กระทะสารพัดประโยชน์
เขาว่าไข่มันน้อยไปละมั้ง เราจะทำอย่างนี้เหรอ
ใช่
เขากลัวตัวเองไม่อิ่มเขาก็เลยใส่มาม่าไปเยอะ
ได้หรือยัง
เริ่มได้แล้วแหละ
อันนี้แน่ใจนะว่าเป็นพิซซ่าไม่ใช่ไข่เจียว
ไฟแรงไปเห็นไหมเขาบอกแล้ว
แล้วยังไงต่อ
เขาก็จะแต่งใส่หน้า
อืม
ฮาวายเอียน
ฮาวาเอียน โอ้โหนี่พร้อมแล้วเหรอ
อ๋อ เขามีผงมาม่าอยู่
อ๋อเครื่องปรุงอะนะ
ใช่
ที่เขามาแถมให้อะเหรอแล้วก็เอามาใช้ได้ตอนอยู่หอทำอย่างนี้จริงๆเหรอ
อ๋อ จริงๆเช่
มีชีสด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้มั้ง
ใส่ให้อ้าว ไม่ได้
เหรอ
แล้วเราปิดฝาให้มันละลาย
ให้ชีสมาละลายเหรอ
ใช่
แล้วก็กินได้เลยเหรอ
กินได้เลย
โอ้ดีดีเอาเลย ระหว่างที่เรารอพิซซ่าเราก็จะมาทำปลากระป๋องแบบง่ายๆแบบสไตล์เด็กหอก็ปลากระป๋องแกะกระป๋องลงมาแล้วก็ใส่ถ้วยแล้วก็ซอสมะเขือเทศที่เรามีอยู่ในตู้เย็นใส่ลงไป มันจะเพิ่มความ
โอ้โห ใส่อย่างนั้นเลยเหรอ
ความ มันจะเพิ่มความอร่อยเยอะมากเลยนะแล้วก็หอมแดงมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับกับพริกขี้หนู เสร็จแล้ว
ฮะ ไม่บีบมะนาวเหรอ
บีบมะนาวก็ได้ใครจะใส่อะไรก็ใส่ไปแต่เคล็ดลับมันก็คือว่าเราใส่ซอสมะเขือเทศลงไปแค่นั้นเองง่ายมากเลย
โอ้โห เสร็จไวกว่าเขาอีก
ก็ฉันทำกินเองอะ ตอนฉันอยู่หอโอ้ยฉันไม่ได้อยู่หอฉันมีบ้าน <laughs> ต้อยแล้วเราจะกินข้าวกับอะไรล่ะนี่เธอจะมีอีกเมนูหนึ่งใช่ไหมคือลาบหมู และข้าวนี่คือเธอใช้หม้อหุงข้าวหุงข้าวเหนียวได้เหรอ
ใช่แล้ว
ทำยังไงอะ
ก็ใส่หม้อเสียบปลั๊ก
แล้วผ้าขาวบางมาไง
เขาก็ลองตูดไม่ให้มันติดหม้อไง เพราะว่าเขาขี้เกียจล้างเยอะ
โอ้เขาหุงแบบปกติได้เลยเหรอข้าวเหนียวอ่ะ
แค่ไม่ใส่น้ำเยอะปกติข้าวเจ้าเราจะใส่น้ำเยอะกว่า แต่ข้าวเหนียวมาใส่แค่พอเลยข้าวนิดเดียว ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะแฉะ อันนี้เขาไม่ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะข้าวเหนียวอะหุงเลย
โอ้ หุงเลยเหรอ
ใช่
โอ้ง่ายมาก
นี่ไงเรามาม่าเรา มาม่าพิซซ่าหน้าฮาวายเอียน
โอ้ได้แล้วเหรออย่างเงี้ย
ใช
เอาขึ้นมาเลย
่ นี่นะเขาไปแอบเด็ดข้างบ้านป้าเขามา
อะไร
โหระพา
โอ้
เขารู้สึกเหมือนกลิ่นมันไม่ไหม้เนาะ
มันไหม้เลยแหละ
นี่
โอ้โห น่าแดกชะมัดเลย เมนูต่อไปเป็นอะไร
เขาจะทำลาบให้ตัวเองกิน
ทำลาบเหรอ
อ่าฮะ
เอาสิ เขาเพิ่งค้นพบตัวเอง
ว่า
<laughs> เขาอยู่เฉยไม่ได้ <laughs> ใส่อะไรไปบ้างล่ะ
น้ำปลา
น้ำปลา
อันนี้น้ำตาลนะ
น้ำตาล
น้ำตาลนะ
ยี่ห้ออะไรก็ใส่ใส่เข้าไป ใครอยากเป็นสปอนเซอร์รายการเราก็มาแจ้งติดต่อยี่ยายต้อยได้นะ
เอางั้นเหรอ
อืม ก็ครัวคุณต้อยไง ขายโฆษณาอย่างนี้แหละ เอาง่ายๆอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วก็มะนาว อ้าว
ขอช้อนให้เขาชิมหน่อย
ต้องชิมด้วยเหรอ เธอจะทำอะไรเนี่ย
เขาปรุงรสก่อน
ปรุงรสแล้วถึงจะหมักหมูลงไปเหรอ อย่าเปรี้ยวมากนะพี่
ขออีกนิดนึงเขาชอบ
โอ้โห นี่ทำให้เขากินหรือจะทำกินเอง
ทำกินเอง
อ้าว
ใช้ได้แล้วแหละ
ใช้ได้แล้ว แล้วทำยังไงต่อ
เขาจะขยำหมูก่อน
ขยำหมูด้วยเหรอ
ให้น้ำมันซึมก่อน
อืมฉันกินพิซซ่าเลยได้ไหมอ่ะ
หิวเหรอ
หิว
กินก่อนก็ได้
ไม่ได้หรอก ฉันต้องรอเธอ
ไม่ต้องรอหรอก
เธอลืมใส่ซอสหรือเปล่า
ใช่
ใส่ตอนตอนกินก็ได้ หรือจะใส่ตอนที่เรากลับมาม่าก็ได้ แล้วก็ใช้ซอสรองพื้นแล้วก่อนใส่ผักใส่ปูอัดใส่แฮมก็ได้ อันนี้หมูมันโดนสะดุ้งมะนาวมันก็
ซีดลง
ซีดลง
ตามจริงมันไม่สุกหรอกนะ
เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลย เอาน้ำลงไปก่อนเหรอ ทำให้หมูมันดูดซึมเครื่องปรุงเข้าไปก่อน
มันจะได้ทั่วถึง
ทั่วถึง
เธอหิวข้าวหรือยังแล้ว
จะเหลือไหมล่ะ ฉันเอาข้าวเหนียวรอเลยแล้วกันนะ
ร้อนนะ
ฉันไม่ได้โง่นะ ฉันก็ใช้ทัพพีสิ โอ้โหข้าวเหนียวนุ่มด้วยนะเนี่ย
เราจะต้องกินหมูสุกๆใช่ไหม
ใช่แล้ว หมูต้องสุกนะ
เพราะว่ามันเป็นอะไรเหรอ
เพราะมันมีพยาธิตัวตืด หมูเธอเหม็นนะ <laughs> มันเน่าหรือเปล่า
มัน <laughs> ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะไม่เหม็น
ก็ กลิ่นมันมาทางนี้
ทุเรศชะมัดเลยว่าเขากลิ่นมะนาวกับน้ำปลามันดันขึ้นมา
อ๋อ
แล้วมันผสมกับหมู
โอ้เขาไม่รู้
อันนี้ลงไป
หอมแดง
หอมแดง
เร็วๆสิ ฉันหิวแล้ว
ใส่ข้าวคั่วลงไป
เออคั่วเยอะๆนะ
เป็น
แล้วเราก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วใช่ไหม
ก็เราชิมไปแล้วไง
อ๋อ
ใส่พริกป่นลงไป กินเผ็ดเปล่าๆเราจะกินในกระทะเลยไหม
ไม่เอา
เหรอ
ฉันขอชิมก่อนได้ไหม
นายตัวเองบอกหมูเหม็นเนี่ย
ถ้าเขาขอชิมนะอืม อืม อืม
เป็นไง
ทำพริกหกเหรอ
เสร็จแล้ว
แล้วใส่ถ้วยเลย เสร็จแล้วกินได้หรือยัง
กินได้แล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเขามา
ไปไหนอ่ะ
ไปล้างมือ
โอ้ช่วงนี้เราต้องล้างมือบ่อย
เดี๋ยว เด็กๆอย่าลืมนะกินร้อนช้อนกลางล้างมือเออฉันล้างมาแล้วเมื่อกี้นี้
ๆอ้าว
เอ้าฉันอยากลองพิซซ่าเธอก่อน
โอ้ได้เลย
เธอใส่ซอสดิ อืม โอ้โห
นี่ เอาเลย
ตักกินเลยนี่ อ้าวให้เธอก่อน อุ้ย หน้าล้มเธอเอาไม่เป็นไรหรอกเธอกินได้ฉันรู้ เดี๋ยวที่หล่นๆฉันกินเอง
โอ้ยบ้าละมั้ง
ทำไมอ่ะ
เขากินได้
โอ้หน้ามันแค่ล้มเองเธอก็ตักมาใส่ใหม่ไอ้ที่มันหกพื้นก็อย่าไปกินมัน
ใช่ อืม ลองเลย
เออ อืม ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้หรือเปล่า
มันไม่ได้เป็นเหมือนพิซซ่าจริงๆหรอกแต่มันเสมอเหมือน
หน้ามันแต่งหน้าได้
มันต่างต่างกันแค่แผ่นแป้งกับเส้นมาม่าไข่แค่นั้นเองแต่ว่ารสชาติหน้ามันก็พอๆกันอ่ะ อืม
อืม
อืม ก้อมแก้มได้เลยนะเนี่ย อืม อ้าวคุณไม่พูดเลยอ่ะ
ก็หิวอ่ะ
อืม อ้าวยายต้อยเอาลาบมาโอ้โห โอ้ยตักกินเองเถอะตักแค่นี้ฉันจะกินเยอะ
เราใช้มือได้ไหมอ่ะ
ใช้ตีนก็เป็นอันใช้ได้อ๋อใช้ตีน <laughs> ใช้ตีนไม่ได้อย่างเดียว
เอ๊ะ
ใช้มือได้อะโอเค
เธอกลัวเพื่อนแย่งเหรอ
เอาใช้เอาอันนี้อันนี้ข้าวเหนียวลาบฉันนึกว่าข้าวแกง <laughs> อืมอืมแบบเป็นข้าวแกงเลย
เผ็ดชะมัดเลยเนาะ
อืม เมนูง่ายๆฉันอยากให้เธอลองปลากระป๋องฉันนะยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ปรุงด้วยซอสมะเขือเทศ
อะไร
ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มันอยู่ในตู้เย็นก็ได้
ใส่อุ้ย มาเป็นตัวเลยนะ
อืมไม่ใช่ปลาร้า
โอ้ยยัดอย่างนี้เลยเหรอ
ทางตรงไม่ต้องอ้อม
อืม
เฮ้ยเห็นไหม
เออทำไมเราไม่ทำแค่ปลากระป๋องก็พอแล้วอะ
โอ้ยเดี๋ยวมันจะจบคลิปเร็วไป <laughs> ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้เราก็ทำอยู่ที่นี่แหละดีแล้ว
หวานมากเลย
เหรอ
หวานซอสมะเขือเทศ
อ่า ไปแล้ว
วันนี้ไม่ได้อะไรเลย
ได้แล้วไงไปกินข้าวต่อเหอะ
ลองทำดูลองทำดู
ไปแล้วครับเด็กหอวันนี้สวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมีจะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมแตกและดีกว่าแดกไม่เป็นจะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับแดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก